โลกในมุมมองของ Value Investor โดยดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร ลงทุนแบบ Hedge Fund ผมมีเพื่อนนักลงทุนที่บริหาร Hedge Fund คนหนึ่งชื่อ Petri Deryng หรือที่ผมและเพื่อนนักลงทุน VI ไทยกลุ่มหนึ่งเรียกว่า Petri เขาบริหารกองทุนที่ชื่อว่า PYN ELITE Fund ซึ่งจดทะเบียนที่ฟินแลนด์ ประเทศบ้านเกิดของเขา แต่กองทุน อีลิทฟันด์นั้น ตั้งแต่ตั้งกองทุนในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ก็ลงทุนในต่างประเทศเป็นหลัก เริ่มจากตลาดหุ้นไทยที่ลงทุนนานถึงประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ ปี และตามมาด้วยจีนและเวียดนาม ล่าสุดเหลือแต่เวียดนาม ซึ่งเขาลงทุนมา หกถึงเจ็ด ปีแล้ว ปีนี้เป็นปีครบรอบ ยี่สิบ ปีของการก่อตั้งกองทุน และเป็นปีแห่งการเฉลิมฉลองความสำเร็จในระดับต้นๆของกองทุนอีลิทเทียบกับกองทุนในฟินแลนด์และยุโรป ผลงานการลงทุนนั้นสามารถทำได้ถึงประมาณ สิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีแบบทบต้น หรือเท่ากับเงินลงทุนเริ่มต้นโตขึ้นถึงประมาณ ยี่สิบแปด เท่าในเวลา ยี่สิบ ปี ซึ่งก็น่าจะถือว่าเป็นสถิติสุดยอดกองทุนหนึ่ง ว่าที่จริงตัวเลข สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นั้น คือหลังจากหักค่าใช้จ่ายและค่าบริหารกองทุนที่มี profit sharing หรือผู้บริหารได้รับส่วนแบ่ง ถ้ากองทุนทำผลตอบแทนได้เหนือกว่าเกณฑ์ที่กำหนด ผลตอบแทนที่เพทรีทำได้ต่อปีจากการลงทุนจริงๆ น่าจะประมาณ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แบบทบต้น การเริ่มลงทุนในตลาดต่างประเทศ ซึ่งก็คือประเทศไทยในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นั้น เป็นเรื่องที่ถูกกำหนดตั้งแต่แรก เพราะในเวลานั้นตลาดหุ้นไทยตกลงมาหนักมาก เนื่องจากวิกฤตเศรษฐกิจในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ดัชนีหุ้นไทยที่เคยสูงสุดถึงกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ จุด ในช่วง สี่ถึงห้า ปีก่อนหน้านั้น ลดลงเหลือเพียง สามร้อยหกสิบสาม จุด ในวันที่เขาเริ่มลงทุน ซึ่งเขาตั้งเป้าว่าตลาดหุ้นจะปรับขึ้นไปถึง หนึ่งพันสองร้อย จุด ในเวลาอาจจะแค่ สามถึงสี่ ปี ซึ่งต่อมาเขาได้ปรับขึ้นเป็น หนึ่งพันสี่ร้อย จุด เมื่อเศรษฐกิจฟื้นตัวและดีขึ้นมาก และนี่ก็น่าจะเป็นกฎข้อที่หนึ่งของเขาว่า เขาจะหาตลาดหุ้นที่ถูกมาก ซึ่งอาจจะเกิดจากภาวะวิกฤตที่ทำให้หุ้นตกลงมาอย่างหนัก และเขาเชื่อว่ามันจะต้องฟื้นตัวในหลายปีข้างหน้า เขาจะเข้าซื้อหุ้นที่เป็น value stock ที่มีราคาถูกมาก วัดจากค่า PE และค่า PB ที่ต่ำ เช่น ไม่เกิน สิบ เท่าและ หนึ่ง เท่าตามลำดับ ถือไว้จนราคาหุ้นขึ้นไปถึงเป้าหมาย แล้วก็จะขายทิ้ง เพทรีเป็นนักลงทุนแนว VI พันธุ์แท้ที่มีวินัยสูง เมื่อหุ้นหรือตลาดหุ้นแพงแล้ว เขาก็จะถอนการลงทุนและหาตลาดหุ้นใหม่ที่ถูกและเข้าเงื่อนไขที่กำหนดดังกล่าวต่อไป และนั่นก็คือเหตุผลที่เขาทิ้งตลาดหุ้นไทยเมื่อดัชนีขึ้นไปถึง หนึ่งพันสี่ร้อย ถึง หนึ่งพันหกร้อย จุด และเข้าลงทุนในตลาดหุ้นเวียดนาม เมื่อดัชนีหุ้นเวียดนามตกลงมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วง ห้า ปีหลังวิกฤตการเงินและอสังหาริมทรัพย์ของเวียดนาม ในขณะที่ดัชนีหุ้นไทยปรับตัวขึ้นกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงเวลาเดียวกัน วันที่เขาเข้าลงทุนในตลาดเวียดนามในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นั้น ดัชนีตลาดหุ้นเวียดนามเท่ากับ สี่ร้อยแปดสิบ จุด ค่า PE ตลาดประมาณ สิบ เท่า ค่า PB ประมาณ หนึ่ง เท่า และผลตอบแทนปันผลประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปี โดยเป้าหมายก็คือเขาจะลงทุนจนดัชนีไปถึง หนึ่งพันสองร้อย จุด อย่างไรก็ตาม ในช่วงเร็วๆนี้ ดัชนีตลาดหุ้นเวียดนามได้ขึ้นมาถึงประมาณ หนึ่งพัน จุดแล้ว คงต้องดูกันต่อไปว่าเมื่อถึง หนึ่งพันสองร้อย จุด เขาจะถอนการลงทุนหรือปรับเป้าหมายดัชนีขึ้นไปต่อหรือไม่ วันที่เพวันที่วันที่เพทรีถอนการลงทุนในไทยไปตลาดหุ้นเวียดนามนั้น เขาบอกว่าเขาหลงใหลอาหารไทย เขาติดใจในวิถีชีวิตแบบชาวพุทธ เคารพรักสถาบันหลัก ให้คุณค่าการดูแลนโยบายการเงินของธนาคารชาติ และรักเมืองไทยอย่างสุดซึ้ง แต่เขาไม่ได้หลงรักหุ้นไทย งานหลักของเขาในฐานะของผู้จัดการกองทุนก็คือการเลือกหุ้นลงทุน เขาบอกว่าผมชอบหุ้นถูก ผมไม่ได้หลงรักมัน หุ้นไทยคงแพงเกินไปแล้วสำหรับเขา เขาจึงไปลงทุนในหุ้นเวียดนามที่ยังถูก วันหนึ่งเขาก็อาจจะขายมันเช่นเดียวกัน อย่างไรก็ตามเวลา หกถึงเจ็ด ปีที่ไปลงทุนในเวียดนาม เขาก็ยังอาศัยอยู่ในประเทศไทย สำหรับเขานี่คือบ้าน และเพื่อนนักลงทุนของเขา ซึ่งรวมถึงผมด้วย ก็ยังนัดกันกินข้าวทุกสามเดือนติดต่อกัน น่าจะไม่น้อยกว่า สิบ ปีแล้ว ผมไม่รู้ว่าตลาดหุ้นที่เขาจะลงทุนแห่งต่อไปจะเป็นที่ไหน และเขาจะไปเมื่อไหร่ แต่น่าจะมีโอกาสสูงที่ตัวเขาจะยังคงอยู่เมืองไทยต่อไป กองทุนอีลิทนั้นเน้นการเติบโตหรือสร้างผลตอบแทนที่สูงกว่าปกติ ดังนั้นเขาจึงเลือกที่จะลงทุนในหุ้นตัวเล็กถึงกลางเป็นหลัก นอกจากนั้นเขายังลงทุนแบบ Focus คือลงทุนเน้นในหุ้นไม่มากเกินไป ตัวหลักๆน่าจะประมาณ สิบ ตัวบวกลบ ซึ่งจะเป็นตัวที่เขาลงทุนอย่างมีนัยสำคัญ และเป็นกิจการที่เขาจะศึกษาอย่างละเอียด เข้าไปพบและทำความรู้จักกับผู้บริหารถ้าเขาทำได้ เนื่องจากเขาเป็นนักลงทุนรายใหญ่ของบริษัท ที่บางตัวเขาถือหุ้นถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ในบริษัทหรือมากกว่านั้น อย่างไรก็ตาม เพื่อที่จะลดความเสี่ยงของการลงทุนลง กองทุนมีเกณฑ์ว่าจะไม่ถือหุ้นตัวใดตัวหนึ่งเกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตโดยรวม ไม่ว่าหุ้นตัวนั้นจะดีแค่ไหน และในบางครั้งที่หุ้นบางตัวโตเร็ว จนทำให้มันมีสัดส่วนเกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เขาก็จะต้องขายมันบางส่วนเพื่อควบคุมไม่ให้มันใหญ่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สไตล์การลงทุนของเพทรีเองนั้น เขาน่าจะเป็นแนว VI พันธุ์แท้ที่ยึดหลักการแบบ VI อย่างเคร่งครัด สิ่งที่เขาไม่ทำก็คือการซื้อหุ้นราคาแพงหรือแพงมาก แม้ว่ามันจะเป็นกิจการที่ดีมาก ดูเหมือนว่าหุ้นที่เขาลงทุนจะต้องเป็นกิจการที่ดีใช้ได้ และกำไรจะเติบโตขึ้น แต่ราคาหุ้นจะถูกมาก ประเภท Deep Discount เขาจะซื้อแล้วถือไว้เป็นระยะเวลาหนึ่ง ซึ่งผมเดาว่าเฉลี่ยน่าจะ สองถึงสาม ปีขึ้นไป เพื่อรอให้ราคาหุ้นปรับตัวขึ้นไปจนถึงมูลค่าพื้นฐานที่ควรเป็น เขาก็จะขายไปโดยไม่รู้สึกผูกพันต่อผู้บริหารของบริษัท ที่อาจจะมีความสัมพันธ์กันมานานพอสมควร การมุ่งเน้นในด้านของราคาหรือความถูกของหุ้นที่เขาจะลงทุนนั้น สามารถเห็นได้ชัดจากรายงานผลประกอบการของกองทุนประจำเดือนหรือรายปี ที่เขาจะเล่าถึงผลงานที่ผ่านมา และบอกถึงสถานะของพอร์ตของกองทุนว่าเป็นอย่างไร สิ่งที่เขาพูดถึงเป็นประจำก็คือ เขาจะบอกด้วยความมั่นใจว่าพอร์ตของเขานั้นมีความปลอดภัยสูง และน่าจะทำผลงานได้ดีในอนาคต เนื่องจากบริษัทที่กองทุนถืออยู่นั้นจะเติบโตดี และเป็นพอร์ตหุ้นที่ราคาถูกมาก วัดจากค่า PE โดยเฉลี่ยที่มักจะไม่เกิน สิบ เท่า กองทุนอีลิทบริหารโดยเพทรีอย่างต่อเนื่องยาวนานมาถึง ยี่สิบ ปี ไม่มีการเปลี่ยนแปลง เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นน้อยมากในแวดวงของกองทุนรวม และนี่ก็อาจจะเป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงความสำเร็จของกองทุน ที่คนลงทุนเชื่อมั่นและไว้ใจในตัวเขา อย่างไรก็ตาม กองทุนเองก็คงไม่ได้ขยายตัวเพื่อรับเงินใหม่ๆมากนัก ขนาดของกองทุนคงโตไปตามผลประกอบการเป็นหลัก จนถึงช่วงเร็วๆนี้ กองทุนมีมูลค่าทรัพย์สินถึงประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน ถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านบาทไทย ซึ่งก็ถือว่าไม่ใหญ่เลย แต่นั่นก็อาจจะเป็นสิ่งที่เพทรีต้องการ การบริหารเงินจำนวนมากเกินไปนั้น มักจะทำให้ผลตอบแทนลดน้อยถอยลง และนั่นก็อาจจะทำลายสถิติที่ดีเยี่ยม และทำให้ชีวิตการทำงานเหนื่อยยากขึ้นไปมากเลยทีเดียว ดังนั้นดูเหมือนว่าเพทรีจะพึงพอใจกับขนาดของกองทุนที่เป็นอยู่ เช่นเดียวกับการใช้ชีวิตในปัจจุบันกับงานที่ทำ เหนือสิ่งอื่นใดก็คือเงินส่วนตัวของเขาเองก็อยู่ในกองทุนไม่น้อย ไม่มีประโยชน์ที่จะทำให้กองทุนโตขึ้นมาก แต่ผลตอบแทนน้อยลง จากการที่รู้จักและพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนมานาน ผมเองรู้สึกว่าเราคล้ายกันมากในหลายๆมิติของการลงทุน แม้แต่ช่วงเวลาของการเริ่มต้นเองนั้น ผมก็เริ่มใกล้เคียงกัน คือเริ่มหลังวิกฤตเศรษฐกิจไทยในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ แล้วต่างก็เป็น VI พันธุ์แท้ที่เน้นราคาหุ้นที่ถูกค่อนข้างมาก ลงทุนแบบ Focus ถือหุ้นน้อยตัวในหุ้นขนาดเล็กถึงกลางที่ยังเติบโต โดยเฉพาะในช่วงแรกของการลงทุน สิ่งที่ดูเหมือนว่าเพทรีจะนำหน้าผมก็คือการเคลื่อนย้ายเงินไปยังตลาดที่อุดมสมบูรณ์ที่เขาไม่มีข้อจำกัด ในขณะที่ผมเองทำได้จำกัดมาก และอาจจะไม่คิดเลย ถ้าไม่เห็นว่าเพทรีเริ่มย้ายเงินไปลงทุนในจีนและเวียดนาม อย่างไรก็ตาม หลังจากการผ่อนคลายของประเทศไทยในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ผมเองก็เริ่มลงทุนในเวียดนามบ้าง แต่ก็ยังน้อยมาก แค่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ต ถึงกระนั้นก็ตาม ทุกวันนี้เราเจอกัน เราก็มักจะพูดคุยกันแต่หุ้นและตลาดหุ้นเวียดนามเป็นหลัก ซึ่งส่วนใหญ่แล้วผมก็กลายเป็นผู้ฟังมากกว่า เพราะความเข้าใจในหุ้นเวียดนามของผมนั้น น้อยกว่าเพื่อนในกลุ่มมาก สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร